สวัสดีครับคุณผู้ชมครับสำหรับแฟนๆของ Linn FC ของ Linn แฟนพันธุ์แท้ของ Linn และใครที่ชื่นชอบเครื่องเสียง Linn นะครับ มาที่ห้อง Apartment 3 นะครับ ชั้น 9 นะครับ งาน BAV HI-END Show 2024 ครั้งที่ 2 เราจัดวันที่ 22 23 24 นะครับ วันนี้ผมพามาคุยกับทางคุณเน็ตนะครับ ผู้บริหารของ Linn Thailand เลยนะว่าเรามีอะไรมาโชว์บ้าง ปีนี้นี่ต้องตื่นเต้นมากๆนะครับ เพราะว่ามีผลิตภัณฑ์ใหม่ที่น่าสนใจมากเลยครับ สวัสดีครับคุณเน็ตครับ
สวัสดีครับ
ครับ ปีนี้คุณเน็ตเอาอะไรมาโชว์เพราะว่า
ก็วันนี้ถือว่าเรียกว่าของใหม่หมดเลยเนาะ
ใหม่หมดเลยเนาะครับผมฮะ
เพราะว่า Linn ต้องบอก Linn ไม่ได้ออกงานมาหลายปีมากนะครับ เพราะเราออกทีนึงก็เต็มที่นะครับเรื่องของใหม่ก็ให้ผมแนะนำเลยดีไหม
ครับ ครับ เอาเลยครับคุณเน็ตครับ
โอเค ก็ถ้าเกิดเริ่มจาก Linn เนี่ยทุกคนคงทราบว่า Linn นี่เก่งเรื่อง turntable นะครับ
ครับ
งั้นเราก็โชว์ด้วย Source First ของเราก็คือ LP12 รุ่น Climax นะครับ รุ่นท็อปที่สุด แล้วก็ตามลงมาด้วยตัวนี้เป็นสตรีมเมอร์นะครับ รุ่น Climax DSM
คุณเน็ตครับโทษนะครับ
ครับ
ตัว
ครับ
Climax LP12 เนี่ย
ครับ
ตัวนี้มีจุดเด่นหมายถึงว่ามันมีหัวเข็มใหม่หรืออะไรใหม่ที่มันทำได้ครับ
โอเคตอนนี้ก็เรียกว่าหัวเข็มรุ่นใหม่ล่าสุดของ Linn ก็เรียกว่าเป็นหัวเข็ม
ครับ
MC นะครับ
ครับ
เป็นรุ่น Ecstatic นะครับ ซึ่งออกมาได้ไม่นานนี้ก็แทนรุ่นเดิมนะครับ
อันนี้เป็นรุ่นท็อปนะ
รุ่นท็อปปัจจุบันครับ
ครับผมฮะ
ปัจจุบันที่โชว์รอบนี้คือรุ่นท็อปหมดเลย
รุ่นท็อปหมดเลยครับผมฮะ
ครับ arm ก็จะเป็น arm รุ่นท็อปของเขา
ครับ
Ecos SE แล้วก็เป็น
ฮะ
power supply เป็น Radical นะครับ
อ๋อโอเค
ที่เป็น Radical รุ่นใหม่แล้วเป็น Radical 2 นะครับ
ครับ
ซึ่งก็จะทำให้ speed ค่อนข้าง accurate มากขึ้น
ครับ
นะครับ แล้วก็เราก็ถัดมาลงมาที่ตัว streamer ของเรา
ใช่ไหม
ก็เป็นอย่างที่เรียนก็คือ Climax DSM นะครับ
ครับ ครับ
ก็เป็น streamer ที่เป็น DAC รุ่นใหม่เรียกว่า Organic นะครับ Organic DAC แล้วก็ตอนนี้ก็มี
อืม ครับ
power supply รุ่นใหม่ เรียกว่า Utopic
ครับ
เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับ
Linn นี่ถือว่าเป็นคนทำสตรีมเมอร์เจ้าแรกๆของโลกใช่ไหมครับ
เรียกว่าเป็นเจ้าแรก ๆ ของโลกก็ได้เพราะว่า Linn ทำสตรีมเมอร์ตั้งแต่ปี
ครับ
2007นะครับก็เป็นเจ้าแรกของโลกที่ทำตอนนั้น
ครับ ซึ่งตอนนั้นยังไม่มีใคร
ทุกคนบอก say no หมด say no
อ่า <laughs> ครับ
ปัจจุบันก็เป็นเรื่องปกติหมดแล้ว
ครับผมฮะ
นะครับ แต่ที่ไฮไลท์มาก ๆนะครับ
ครับ
ก็คงต้องมาที่ power amp ตัวนี้นะครับ
อ่าครับ
power amp รุ่น Solo 800 นะครับ ก็เป็น power amp รุ่นใหม่ของ Linn ที่คนอาจจะเฮ้ยจำว่าภาพเก่าของ Linn จะเป็น amp size นี้
อ่าแบนๆครับ
อันนี้เป็น amp รุ่นใหม่ที่แบบว่าอึดนี่คือ Linn จริงเหรอ แล้วก็
ครับ
ล่าสุดก็ได้รางวัล Certified Class A ด้วยนะครับ ก็เป็น power amp Solo 800 800 วัตต์ที่ 4 โอห์ม แล้วก็ลงได้ถึง 1,200 วัตต์ที่ 2 โอห์มนะครับ
อืมครับ
แล้วก็ 400 วัตต์ที่ 8 โอห์มนะครับ
ครับ
ก็ขับได้ค่อนข้างหลากหลายนะครับ คือผมเคยเอาไปขับลำโพงใหญ่กว่านี้ก็ขับได้นะครับ
ก็คือไม่จำเป็นต้องเฉพาะ
ไม่จำเป็นต้องใช้กับ
ลงอืมครับผม
Linn ไม่จำเป็นต้องใช้กับ Linn ทุกอย่างใช้กับอะไรก็ได้
ครับ ครับผมฮะ
นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ก็เป็นไฮไลท์เหมือนกันก็คือลำโพงรุ่นใหม่ของ
ลำโพง อืม
Linn
ครับ
เรียกว่า 360 นะครับ
อ่า
ก็จะเป็นหน้าตาคล้ายๆกับรุ่นเก่าแต่เพียงแต่ว่าเขา ปรับเรื่องของ รูปทรงแล้วก็เรื่องของ
ครับ
driver นะครับก็เสียงค่อนข้างดี
เป็น Passive หรือ Active
รุ่นนี้สามารถทำได้ 2 อย่างคือเป็นระบบ
ครับ
passive เหมือนปกติก็คือใช้แอมป์นอกได้
ฮะ
กับ 2 ก็คือเป็นระบบ Exact ของ Linn ถ้าใครรู้จักนะครับก็จะต่อเป็นระบบ
อืม ครับผม
Exact ได้ทั้ง ปกติได้เลย
ครับ
ครับ
แล้วก็จะมีอันนี้คือตัว flagship แล้วจะมีตัว
flagship ครับ
รุ่นน้องๆที่เป็นโมเดลใหม่ล่าสุดมาด้วยใช่ไหมฮะ
รุ่นน้องๆก็นี่ครับก็เป็นลำโพง
อ่า
Linn เพิ่งออกเมื่อเร็วๆนี้เองนะครับ
ครับ
นี่เป็นรุ่นวางหิ้งนะครับ รุ่น 119 นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือเป็นตัวที่วางนู้นเป็นรุ่น 150 เป็น
หนึ่งฮะ
floor standing นะครับก็เป็นรุ่นใหม่ซึ่งเสียงก็ดีกว่าของเก่าค่อนข้างเยอะนะครับ
ครับผม รุ่นใหม่ ครับ
ก็อาจจะแนะนำครับก็คือถ้าใครมาฟังในงานวันที่ 22 23 24 ไม่ทัน
ฮะ
ก็อาจจะไปฟังที่dealer ของเราเลยที่
โชว์รูม
Linn Showroom Store ที่พารากอนชั้น
ครับ
2 ได้ครับ
นอกจากที่เราโชว์หลักๆแล้วเราก็จะมีตัวรุ่นอื่นๆนะฮะที่อยู่ในไลน์ของทาง
ครับ ครับ
Linn นะครับมาโชว์ให้ครบนะครับแต่ว่าโอเคอาจจะไม่ได้เปิดให้ฟัง
ก็อยู่
<laughs> อยู่ตามตรงนี้ใช่ไหม
ตามด้านหลังอยู่ตามด้านหลังนะครับ
ครับผมนะซึ่งถ้าเป็นแฟนของ Linn อ่ะรุ่นไหนก็ได้นะครับรุ่นไหนก็ดีดีทั้งหมดเลยแล้วเพราะว่า
ใช่ครับ
Linn อ่ะเป็นผู้บุกเบิกนะครับในแวดวงทั้งอนาล็อกแล้วก็ดิจิตอลสตรีมมิ่งมาเป็นก่อนใครๆแล้วก็ทุกวันนี้ก็พัฒนาไปก้าวหน้านะครับแล้วก็ที่สำคัญคือในเรื่องของ การต่อใช้งานระบบ Exact เนาะ
ครับ exact ครับ
เดี๋ยวใครสนใจว่าระบบ Exact เป็นยังไงก็มาที่ห้อง
มาคุยมาถามที่ห้อง
มาคุยได้นะครับมันจะทำให้การทำงานมีความสมบูรณ์แบบมากขึ้นนะครับแล้วก็พูดง่ายว่ามันเป็น
Linn ได้นะครับ ครับ
Linn ทั้งระบบเลยนะครับผมนะที่ห้องอพาร์ตเมนต์3นะครับคุณผู้ชมครับในงาน
ใช่ครับ
BAV High End Show 2024 ครั้งที่ 2 นี้วันนี้ขอบคุณคุณเน็ตมากครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ได้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ